ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับผม มื้อนี้นะครับผมก็บ่ได้พาไปหาผัวปางใดนะครับผมก็คือนะครับผมก็จะมารีวิวนะครับอุปกรณ์ ที่ผมใช้ในการ ทำคลิปนะครับผมเนาะนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับเพราะว่า FC ขอมาหลายท่านนะครับว่า ใส่กล้องตัวใดนะครับถ่ายแบบใดแล้วก็ใส่ app อย่างตัดต่อนะครับผมในการทำคลิปของผมทั้งเบิดเด้อพี่น้องเด้อว่า ผมเฮ็ดแบบใดแล้วก็ใช้อุปกรณ์อย่างแน่นะครับผมมาเบิ่งกันนะครับผมคร่าวๆนะครับผม นะครับ ก่อนอื่นก็ผมก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมคลิปของอาร์ตมันมัวเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคอมเมนต์ใดที่ผมบ่ได้ไปเข้าไปตอบนะผมก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าเกิดว่า ผม มีโอกาสหรือว่ามีเวลาหลายๆผมก็จะไปตอบให้เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดสงสัยหยังก็ตอบ เข้ามาได้นะครับคำถามเข้ามาได้นะครับตอบคอมเมนต์เข้ามาได้ผมจะได้เข้าไปตอบนะครับ ครับมื้อนี้ก็แน่นอนครับรีวิว อุปกรณ์การถ่ายคลิปของผมเด้อพี่น้องไปครับมีหยังแน่มาเบิ่งนำกันครับผม ก็อันนี้คือผมใส่ประจำเนาะอันที่ผมใส่ประจำในคลิปนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือกล้องนะครับผมกล้องนี่ผมใส่อยู่2ตัวเด้อพี่น้องจะเป็นGoPro 10 เนาะอันนี้จะเป็นกล้อง GoPro 10 นะครับผมที่ผมใส่ประจำเนาะใส่ติดหัวนะครับ กล้องGoPro ที่ผมใส่ไว้ติดหัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิมี อันนี้นะครับ ไว้ติดตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้ถ้า กันแสงสะท้อนเวลา ผม ยิงปลายิงหยังก็จะได้เห็นโต เสียงรถไหล พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้ออยู่ข้างทางนะครับของผมอยู่ข้างทางนะครับ อันนี้ก็จะติดไว้แบบนี้แหละครับ กันแสงสะท้อนให้พี่น้องได้เห็นปลานะครับผม นะครับ ตัวนี้ครับ ราคากับบ่หยอกครับเข้าไปเบิ่งใน Lazada ใน Shopee ได้นะครับ อันนี้คือ GoPro 10 เด้อเนาะอันนี้ไว้จะติดหัวนะครับผมสำหรับ มีหน้า FC ท่านหนึ่งเขาจะเพิ่นถามมานะครับว่า น้าติดกล้องยังไง ครับเวลาออกหมายกลางคืนนะครับผม เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ คร่าวๆเนาะ น้าติดกล้องยังไงนะครับกลางคืนก็คือผมมีติดแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ นะครับ ผมจะ สังเกตหมวกครับผมจะติดไว้มุมหมวกครั้งนี้นะครับนี่ผมใส่แบบนี้นะครับ นี่นะครับมันคือกล้องเราเนาะนี่เราใส่แบบนี้ครับกลางคืนนะครับผมจะใส่แบบนี้ นะครับ นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอยู่ข้างทางครับ อยู่ห้องแถวครับก็ให้ซื้อ โอเคผมจะติดประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่นั่นนะครับ ก็คือหมอแวดเฮ้าไฟฉายเราจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ไฟฉายเสือแป๊บนึงเด้อพี่น้อง โอเคนะครับนี่ นะครับไฟฉาย เราจะอยู่นี้นะครับเวลาเราใส่หมวกไปแล้วเนาะ ไฟฉายมันจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ มันจะอยู่คู่กันแบบนี้เลยครับนี่ นะครับเวลาเรา ยิงกลางคืนนะครับไฟฉายกับกล้องจะอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหม เห็นหรือเปล่าครับนี่ เนาะมันจะ พอดีครับกับกล้องเห็นไหมเห็นมุมไหมเห็นพอดีไหมครับ นี่นะครับ ถ้ากลางคืนเนาะกลางคืนผมจะติดไว้แบบนี้นะผมจะมี นี่ครับเห็นไหมมันจะอยู่โอ้ ขออภัยครับผมเนี่ยมันอยู่ในลักษณะนี้เนาะ เนี่ยกล้องจะไม่บังครับจะพอดีเลยนะครับจะอยู่ประมาณนี้แล้วถ้ากลางคืนนะครับผม เนาะโอเคนะครับสำหรับกลางคืนเนาะ โอเคจบไป นะครับ แล้วก็ อันนี้คือกล้องตัวแรกนะครับที่ผมใช้เนาะ จะเป็น GoPro 10 เนี่ยคือไว้ใช้ standard เลยนะครับผม ส่วน กล้องตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็น กล้องตัวที่2จะเป็นนี่ครับ Insta X3 นะครับผมที่ผมใช้เนาะ ก็คือตัวนี้จะเป็น360องศานะครับเอาอันนี้ผมเอาไว้เก็บรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้ก็ราคาไม่หยอกเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เข้าไปดูใน Shopee ใน Lazada ได้ครับก็คือราคาเขาก็ไม่ธรรมดานะครับผมก็คือตอนนี้ก็ น่าจะอยู่อันดับต้นๆนะครับสำหรับ กล้อง360นะครับผม นะครับสำหรับ นี่ก็คือตัวนี้ผมใช้ standard เนาะตัวนี้ผมไว้เก็บรายละเอียดนะครับเก็บ สภาพหมายหรือว่า สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับผมให้ได้เห็นกันนะครับว่าสภาพหมายเป็นไงหรือว่าออกรถออกลาเป็นไงสภาพนะครับผม กล้อง2ตัวนะครับแน่นอนกล้องต้องมีแบตนะครับจะเป็น ผม ใช้เป็น อันนี้จะเป็นกล้องของ GoPro 10 นะครับไอแบตของ GoPro 10 ขออภัยครับผมเป็นแบตของ GoPro 10 นะครับผมจะใช้เป็นแบบ ชาร์จ เร็ว แล้วก็ ชาร์จเร็วหรือไม่เร็วนี้ผมไม่แน่ใจนะครับจะเป็นแบบนี้แบบพกพานะครับผม เนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะ แบตจะไปเอาไปด้วยเนี่ยจะมีแบตสำรอง2ก้อนนะครับ แล้วก็ในตัวอีกตัวหนึ่งเนาะจะเป็น3ก้อนนะครับผม เวลา เรา เวลามันหมดแบตหมดเนาะครับผมก็จะใช้นี่จะเป็น power bank นะครับนี่ power bank 30,000 แอมป์นะครับผมจะเอาไปด้วยนะครับผม เอาไว้เวลาแบตหมดผมก็จะชาร์จไว้นะครับเพื่อจะไม่ให้ได้ช็อต เพื่อจะได้ช็อตสวยๆนะครับช็อต ยิง ดีๆให้ FC ได้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับ แบตของ Insta นะครับแบต Insta นี่จะอึดจะทนหน่อยผมก็เลย ซื้อมาสำรองแค่ก้อนเดียวนะครับสรุป Insta ก็มีแค่2ก้อนนะครับ ตรงนี้เขาจะอยู่ได้นานเขาจะได้ก้อนหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ2ชั่วโมงครับผมแต่ของ GoPro น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงนิดๆนะครับของ GoPro เนาะแต่ละก้อนเนาะผมก็เลย สำรองไว้2ก้อนนะครับ เวลาเราออกหมายเนี่ย ผมจะขาดไม่ได้ก็คือ power bank นะครับผมกับสายตัวนี้เนาะเวลา เราถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยมันบางทีเรากดทิ้งกดเปิดทิ้งไว้ปลาไม่มาเลยก็มีนะครับผมบางทีหมดไป2ก้อนปลาก็ยังไม่มาเลยนะครับผมก็เลย ถ้าเรามี power bank ก็ช่วยได้เยอะนะครับผมก็จะได้ช็อตดีสวยๆมาให้ใน FC ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม กล้อง2ตัว ที่ชาร์จแบต พกพาแบบพกพานะครับของกล้องแต่ละตัวนะครับแล้วก็มี power bank 30,000 แอมป์เด้ออันนี้ 30,000 แอมป์นี่อยู่ได้เบิดมือเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับกล้อง2ตัวนี้นะครับผม ไอ้ที่ คาดหัวนี่นะครับผมที่คาดหัวตัวนี้จะคาดได้2จุดนะครับเห็นไหมอันนี้จะคาดข้างบนกับคาดข้างล่างเนาะ นะครับแต่ส่วนมากแล้วผมไอตัวบนนี่ผมไม่ได้ใช้เนาะผมใช้แต่ตัวนี้นะครับไว้ติด GoPro นี้เนาะนะครับผม อันนี้ ผมจะไว้เก็บงานเนาะเวลาผมขึ้นไปกับไปต้นไม้เนาะผมจะหนีบไว้ข้างหน้านะครับมีหลายคลิปอยู่ที่เห็นผมหนีบไว้เนาะที่ผมจะติดเชื่อมต่อ อินสตาไว้แล้วก็เอาอินสตามา ใส่ตรงหัวนี่นะครับแล้วก็ ใช้อัดบันทึกเวลาเก็บรายละเอียดเวลาผมยิงปลาโดนแล้วก็จะได้เห็น พูดง่ายๆก็คือตัวนี้จะเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับจะได้เห็นวิวข้างๆตรงที่เรายิงปลาและวิวที่สภาพหมายได้เนียนมากครับเพราะว่าการขยับเฟรมหมายถึงขยับมุมกล้องนะครับเขาจะขยับนิ่งนะครับเวลาผม เปลี่ยนมุมกล้องอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็น GoPro เราส่ายหัวไปส่ายหัวมาอย่างเงี้ยภาพมันจะ เหมือนมันจะลายตานิดนึงเวลาเราหันไปหันมาอย่างนี้นะครับผมแต่เจ้า Insta 360 นี่คือเรา มันจะช่วยเรา นี่ไว้ที่จุดเดียวครับเห็นทุกมุมของ สภาพหมายเนาะทีเนี้ยพอเขาเปลี่ยนมุมกล้องนี่มันจะนิ่งนะครับ FC ก็จะได้เห็นแบบเนียนๆนะครับแต่ว่าราคามันหนักมากครับ <laughs> โอเคและอีกตัวหนึ่งครับผมไว้ตั้งถ่ายเนาะตัวนี้นะครับผม ขากล้องเนาะอันนี้คือขากล้องใหญ่ยาวเลยนะครับอันนี้น่าไม่แน่ใจว่า2 เมตรครึ่งหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ตั้ง standard นี้แบบ แต่มันก็พกพาลำบากอยู่นะครับเพราะว่ามันใหญ่ นะครับผม ก็มีแค่นี้ครับสำหรับ อุปกรณ์ ในการใช้ถ่ายนะครับของผมเนาะของนักไม่มั่วนะครับผม ส่วน เวลาผมถือเดินจะเป็นไอตัวนี้เนาะครับนี่ตัวที่ขาที่เราตั้งจับโทรศัพท์อยู่นะครับผมบางทีผมก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับเวลา เนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์นี่จะได้เรื่องความละเอียดนะครับผมภาพจะชัดมากนะครับแต่ว่า มันจะถือลำบากแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับ มีท่านใดมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกล้อง ผมก็เอาสรุปคร่าวๆก็มีกล้อง2ตัว มีที่ชาร์จแบตสำรอง2อัน นะครับผมก็คือของแต่ละรุ่นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มี power bank power bank นี่ต้อง 30,000 แอมป์นะครับถึงจะคุ้มเนาะ สำหรับกล้อง2ตัวนะครับ 30,000 แอมป์นะครับ ต้องเป็นของแท้นะครับผมก็คือ 30,000 30,000 จริงๆนะครับมันไม่งั้น ก็ ไม่คุ้มวันนะครับผมไม่คุ้มวันก็คือเวลาเราถ่าย แต่ถ้าเราออกนอกสถานที่ก็มีไว้ power bank ไว้สัก สองอันก็ดีนะครับเพราะว่า 30,000 เนี่ย ผมว่าผมจะซื้อมาไว้อีกอันหนึ่งอยู่นะครับผมเพราะว่าเวลาไปธงเบ็ดไปใส่เบ็ดอย่างเงี้ยมันต้องใช้หลายอันนะครับเพราะว่า ธงเบ็ดนี่มันจะใช้เยอะหน่อยนะครับผม ที่คาดหัวแล้วก็ที่จับกล้อง GoPro นะครับอันนี้เราจับใส่แฮนด์รถได้นะครับเวลาผมขับรถ ออกหมายนะครับให้เห็นสภาพตอนที่ผมออกหมายนะครับ โอเคจบไปสำหรับกล้องนะครับผมก็อุปกรณ์ในการถ่ายทำคลิปนะครับผมก็จบไปนะครับทีนี้การตัดต่อนะครับผม สำหรับแอปที่ผมใช้ก็จะเป็น kine master กับ capcut เด้อพี่น้องมีแค่นี้นะครับ2แอปนี้นะครับผม การลูกเล่นก็ลองไปศึกษาเอานะครับผมว่าเป็น นักแม่นมั่วทำยังไงถึงออกมาแบบนี้อยากให้ทำแบบนี้อยากให้เป็นแบบนักแม่นมั่วบ้าง ไม่ยากนะครับเข้าไปศึกษานะครับไม่ยากเลยนะครับเพราะอยู่ในแอปนี้แค่นี้ครับจริงๆครับเพียงแค่เราหาลูกเล่นวิธี ในมุมมองของเราเองนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้ เอาตรงๆเลยนะครับ ที่ผมทำแบบนี้ได้ผมไม่ได้ตั้งใจหรือว่ามีฝีมือหรือว่าฉลาดอะไรเลยนะครับคือผมมั่วครับ <laughs> ผมกดไปมั่วๆแล้ว ทีนี้ผมจำเอานะครับเพราะผมตัดไปมั่วแล้วทำไปมั่วๆแล้วมันออกมาดีครับผมก็เลยจำรูปแบบการตัดต่อคลิปของผมมาออกมาในรูปแบบนี้เลยนะครับผมก็ค่อยแต่งทีละนิดทีละนิดนะครับผม โอเคนะครับจบไปนะครับสำหรับ อุปกรณ์ในการทำคลิปและก็ตัดต่อคลิปนะครับของนักแม่นมั่วเด้อพี่น้องเด้อ